วันนี้นะคะทุกออเดอร์ลุ้นรับเงินสด หนึ่งแสน บาท ลูกค้ามาดามฟินทุกท่านทั้งใหม่ทั้งเก่าโปรโมชั่นแปดเดือนแปดจากมาดามฟินพิเศษยิ่งขึ้นไปอีกคือเป็นเดือนเกิดของทรายเอง เพราะฉะนั้นวันนี้นะแม่สามตัวท็อปของมาดามฟินกอเจียสหนึ่งขวดนะคะกลิ่นใหม่ของพี่มดดำหอมมากนะคะรวมราชินีดอกไม้รวมอยู่ในขวดนี้ส่วนวันไหนอยากเป็นนางหงส์นะคะฉีดสวอนกลิ่นพี่ย่าเลยนะคะส่วนวันไหนอยากเป็นแม่เสือสวยเลิศเชิดแพงโซเซ็กซี่เลยค่ะทั้งหมดเนี่ยเกือบ สามพัน วันนี้แม่แม่จ่าย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทและยังไม่พอเราจะมีของขวัญพิเศษให้แม่แม่หนึ่งชิ้นบางคนจะได้น้ำหอมหนึ่งขวดขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร ด้วยบางคนจะได้รุ่นนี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 ้อะไรก็ได้ที่เป็น ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะได้แถมไปหนึ่งขวดทันทีบางคนจะได้คูปอง หนึ่งแสน บาท สี่สิบ รางวัลใครจะรับโปรโมชั่นนี้พิมพ์รหัสทรายแปด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำคัญมากๆนะคะแม่ๆตั้งกล้องเลยต้องมีคลิปยืนยันตั้งแต่กรีดกล่องนะคะเปิดกล่องพัสดุออกมาเก็บ moment ช่วงนั้นไว้ให้ทรายด้วยและต้องโอนบัญชีบริษัทเท่านั้นบัญชีส่วนตัวบัญชีบุคคลต่างๆห้ามโอนเด็ดขาดขอให้ทุกคนโชคดีได้เงินแสนจากทรายนะคะพิมพ์รหัสมาเลยทรายแปดค่ะสวัสดีค่ะ